อยากหุ่นดี ลดหุ่น ฟังคลิปนี้ให้จบ ง่ายนิดเดียว อาจารย์สุชาติจะเล่าให้ฟัง ท่านใดอยากจะลดหุ่น ลดพุง อยากจะมีรูปร่างที่ดี ให้ท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ในหน้าโปรไฟล์นั้นนะครับ สังเกตลงมานะครับบรรทัดที่สี่นะครับ เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีรายละเอียดและข้อมูลมอบให้กับท่านนะครับสำหรับนะครับการที่เราจะหุ่นดีได้นะครับ เราจะต้องเลือกกินอาหารครับ อาหารที่จะนำมานะครับรับประทานนะครับเพื่อให้หุ่นดีนะครับ จะต้องเป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ห้าหมู่ครบเลย เกลือแร่ครบวิตามินครบนะครับ และโปรตีนสูงๆครับนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรากินแล้วนะครับ เราต้องอิ่มท้องครับ นี่ครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่นะครับดูแลอาจารย์มานะครับ ถึงวันนี้นะครับก็เจ็ดปีแล้วนะครับ น้ำหนักอาจารย์ไม่เคยเพิ่มเลยนะครับ อาจารย์ลดน้ำหนักไปถึงนะครับสิบหกกิโลนะครับ มันคือ Body Key บวกกับโปรตีนนะครับ เวลานะครับเรานะครับชง Body Key นะครับ เราใช้หนึ่งซองนะครับหนึ่งซองสองร้อยยี่สิบแคลอรี่นะครับ แทนอาหารหนึ่งมื้อนะครับ นอกจากนี้นะครับเราเสริมด้วยโปรตีนครับ โปรตีนนะครับให้เลือกของ นิวทริไลท์นะครับ เพราะว่านะครับเชื่อถือได้อยู่บนโลกนี้มานะครับ ถึงปัจจุบันนี้ เก้าสิบ ปีแล้วนะครับ ใช้โปรตีน สาม ช้อนนะครับ กับ Body Key หนึ่งซองนะครับ จากนั้นนะครับเอาแก้ว shake ดีนะครับ ใส่น้ำให้ได้ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ในแก้ว shake นี้นะครับ มี Body Key หนึ่งซอง โปรตีน สาม ช้อนกับน้ำนะครับ จากนั้นนะครับก็เขย่านะครับ เขย่าเท่านี้แหละครับ เขย่าให้เข้ากัน เขย่าเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับท่านดูครับ สำหรับ Body Key มี ห้ารสชาตินะครับ กาแฟโกโก้โนชานม เบอร์รี่ และกล้วยนะครับ นี่ครับท่านดูครับ น่ากินไหมครับ แล้วเราก็ดื่ม ในนี้ยังมีอีกนะครับ แทนอาหารเช้าและอาหารเย็นของท่านนะครับ แทนได้เลย ดื่มแล้วนะครับ ไม่ต้องกินข้าวเช้า ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะครับ ท่านทำเพียงเท่านี้นะครับ ท่านสามารถดูแลสุขภาพให้แข็งแรงได้ ดูแลสุขภาพคนที่ท่านรักให้แข็งแรงได้ ดูแลสุขภาพ คุณลุงคุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านนะครับที่ทานข้าวไม่ค่อยจะลงให้แข็งแรงได้รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย และนะครับ ยังสามารถจะช่วยท่านนะครับ ลดน้ำหนักได้ด้วยและควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับท่านใดอยากจะได้อาจารย์นะครับเป็นโค้ชช่วยท่านนะครับลดน้ำหนักตัวนะครับเพื่อสุขภาพนะครับก็ คอมเมนต์มาเลยครับอาจารย์ช่วยเต็มที่นะครับฟรีนะครับส่วนอาหารนี่นะครับอาจารย์ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่านะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นการแนะนำให้นะครับและถ้าเกิดอยากจะคุยเรื่องรายละเอียดนะครับก็นะครับมาคุยกันได้นะครับโดยคอมเมนต์มานะครับอาจารย์จะตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ออกไป กดหัวใจรัวๆมานะครับและนะครับ บันทึกเอาไว้ก็ได้นะครับและกดติดตามไว้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ